สวัสดีนิสิตทุกคนนะครับ อาจารย์ชื่ออาจารย์ชันชัยภูมินะครับ เป็นอาจารย์ประจำสาขาวิชาการตลาดคณะวิทยาการจัดการและสารสนเทศศาสตร์นะครับ ก็อาจารย์ก็เป็น ส่วนหนึ่งของผู้สอนนะครับในรายวิชาศิลปะการดำเนินชีวิตนะครับ ซึ่งเป็นวิชาศึกษาทั่วไป ซึ่งในวันนี้นะครับอาจารย์จะมาขออธิบายนะครับ ภาพรวมเกี่ยวกับ การเป็นผู้ประกอบการทางด้านสายสังคมศาสตร์นะ ว่า อย่างเราเนี่ยนะครับนิสิตบางคนเนาะอาจจะเรียนในคณะสังคมรัฐศาสตร์และสังคมศาสตร์ คณะวิทยาการจัดการนะครับ คณะศิลปศาสตร์ วิทยาการศึกษา หรือ คณะอะไรก็แล้วแต่นะครับ มนุษยศาสตร์ต่างๆ พวกนี้ คือเราจัดอยู่ในกลุ่มของ สายสังคมศาสตร์ แล้วถามว่าคนที่อยู่ในสายสังคมศาสตร์เนี่ยนะครับ สามารถที่จะเป็นผู้ประกอบการได้หรือไม่นะครับสำหรับตัวเองสำหรับอาจารย์เองเนี่ยนะครับ อาจารย์มองว่า ไม่ว่าเราจะเรียนอยู่ในสายไหนนะครับ ถ้าเรามี ความต้องการหรือความปรารถนาที่จะเป็นผู้ประกอบการ เราสามารถที่จะ apply หรือนำเอาความรู้ที่เราเรียนมาเนี่ยนะครับ มาใช้ในการทำธุรกิจได้หมดเลยนะครับ อย่างในทางด้านสายสังคมศาสตร์เราก็เห็นเยอะนะครับว่า มีคนนำเอาความรู้นะครับที่เป็นความรู้เชิงลึกหรือความรู้ที่เกี่ยวข้องกับพฤติกรรมของคนเนี่ยนะครับ ไปใช้ในการประกอบธุรกิจก็มีนะ วันนี้อาจารย์ก็เลยจะมาขออธิบายนะครับ เกี่ยวกับการเป็นผู้ประกอบการในทางด้านสายสังคมศาสตร์นะครับ ทีนี้ใน คลิปนี้นะครับ อาจารย์จะพูดอยู่ด้วยกันทั้งหมด 3 ประเด็นด้วยกันนะครับ ประเด็นแรกก็คือในเรื่องของความหมายของผู้ประกอบการทางด้านสังคมศาสตร์นะครับ ว่าผู้ประกอบการทางด้านสังคมศาสตร์คืออะไรนะสองนะครับ ลักษณะการดำเนินงานของผู้ประกอบการด้านสังคมศาสตร์นะครับ และ3นะครับ ประเด็นสุดท้ายก็คือเรื่องของจริยธรรมของผู้ประกอบการทางด้านสังคมศาสตร์นะคืออย่างที่อาจารย์บอกไปในตะกี้เมื่อสักครู่นี้นะครับว่าการที่เราจะเป็นผู้ประกอบการทางด้านสังคมศาสตร์เนี่ยบางครั้งมันต้องเกี่ยวข้องกับพฤติกรรมนะความรู้สึกของคน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการทำธุรกิจก็เลยจำเป็นต้องมีการพิจารณาเรื่องของจริยธรรมด้วยนะครับ ทีนี้ ก่อนที่จะเข้าสู่ในเรื่องของความหมาย อาจารย์ขอ พูดถึงเคสหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นเคสที่ เกี่ยวข้องกับความเป็นอยู่ของคนนะครับ บางคนอาจจะเคยได้ยินชื่อธนาคารนี้นะครับ ธนาคารนี้ชื่อว่าธนาคารกรามีนนะครับ อยู่ที่ประเทศบังคลาเทศนะครับ ธนาคารนี้นะครับก่อตั้งโดยมูฮัมหมัดยูนุสนะครับ มูฮัมหมัดยูนุสเนี่ยนะครับเป็นนักเศรษฐศาสตร์เนาะได้รับรางวัลโนเบล ทางด้านสันติภาพนะครับนิสิตอาจจะงงว่า เป็นนักเศรษฐศาสตร์แต่ทำไมได้โนเบลสันติภาพ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่า ผลงานที่เขาได้สร้างขึ้นมานะครับมันเป็นสิ่งที่ช่วยก่อให้เกิดความ สงบนะครับความลดในเรื่องของอัตราความยากจนนะครับเรื่องของความช่วยพัฒนาความเป็นอยู่ของประชาชนให้ดีขึ้นนะครับซึ่งมูฮัมหมัดยูนุสเนี่ยนะครับ เขาได้ก่อตั้งธนาคารชื่อว่าธนาคารกรามีนนะครับถ้านิสิตดูตรงนี้ก็จะสังเกตเห็นว่า สโลแกนของธนาคารนี้คือ Bank of the Poor ก็คือธนาคารเพื่อคนจนนะครับธนาคารเพื่อคนจนก่อตั้งมาได้ยังไงนะครับ เนื่องจากว่า ธนาคารโดยทั่วๆไปเนี่ยนะครับที่เป็นธนาคารในเชิงพาณิชย์เนาะเขาก็จะมองว่าคนที่จะมากู้เงินธนาคารได้เนี่ยนะครับก็จะต้องเป็นคนที่มีหลักทรัพย์ถูกไหมต้องมีหลักทรัพย์ต้องมีที่ดินต้องมีทรัพย์สินนะครับมาเป็นหลักทรัพย์ในการค้ำประกันแต่ทีนี้ ถ้านิสิตไปศึกษาในสภาพสังคมของประเทศบังคลาเทศจะพบว่า คนจนเนี่ยหรือคนที่ไม่มีทรัพย์สินเนี่ยมีค่อนข้างเยอะแล้วคนพวกนี้นะครับก็อาจจะก่อให้เกิดปัญหาเรื่องของความเป็นอยู่เรื่องของความสงบสุขในสังคมนะครับเพราะว่าเขาไม่มีอาชีพเขาไม่มีรายได้นะครับ มูฮัมหมัดยูนุสเนี่ยนะครับเห็นปัญหาตัวนี้นะครับก็เลย สร้างนะครับพัฒนาธนาคารขึ้นมานะครับชื่อว่าธนาคารกรามีนซึ่งเป็นธนาคารที่มีเป้าหมายนะครับเพื่อที่จะช่วยเหลือคนยากจนในประเทศนะครับเนื่องจากว่าคนพวกนี้นะครับเขาไม่สามารถที่จะกู้ยืมเงินมาเพื่อประกอบอาชีพได้นะครับ ทีนี้นะครับ ธนาคารนี้นะครับจะมีแนวคิดก็คือเป็นการให้สินเชื่อรายย่อยนะครับคำว่าสินเชื่อรายย่อยคืออะไรก็คือสมมติว่าถ้าเราต้องการที่จะทำธุรกิจนะครับหรือว่าเปิดกิจการเนี่ยแต่เราไม่มีทรัพย์สินหรือไม่มีสินทรัพย์ไปค้ำประกันใช่ไหมนะครับเราก็สามารถที่จะมากู้จากธนาคารนี้ได้เลยนะครับแต่ทีนี้นะครับเราถามว่าธนาคารนี้เอาเงินมาจากไหนนะครับธนาคารนี้ลักษณะการดำเนินงานจะเป็นลักษณะของธุรกิจเพื่อสังคมหมายความว่าคนที่มากู้เงินไปเนี่ยนะครับเขาแทบจะไม่เก็บดอกเบี้ยเลยนะครับเขาอยากให้คนเนี่ยนะครับมีทุนไปต่อชีวิตนะครับและพอคุณมั่งมีหรือคุณมีฐานะดีขึ้นคุณก็ค่อยนำเอาเงินนั้นเนี่ยกลับมาคืนเพื่อที่จะส่งต่อให้คนรุ่นถัดๆไปนะครับอันนี้เป็นลักษณะของการที่เป็นผู้ประกอบการนะครับที่มีแนวคิดที่จะช่วยเหลือสังคมช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของคนในประเทศให้ดีขึ้นนะครับ นี่ก็เป็นการใช้องค์ความรู้ทางด้านมนุษยศาสตร์สังคมศาสตร์เข้ามาทำธุรกิจหรือมาทำเป็นกิจการขึ้นมานะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของความหมายของผู้ประกอบการทางด้านสังคมศาสตร์บ้างนะครับ นิสิตอาจจะเคยเรียนในส่วนของผู้ประกอบการทางด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพและก็วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีไปแล้วเนาะอันนี้ก็จะมีลักษณะคล้ายๆกันนะครับก็คือผู้ประกอบการทางด้านสังคมศาสตร์เนี่ยนะครับเขาจะเป็นการทำธุรกิจที่เน้นใช้ความรู้ทางด้านสังคมนะครับและพฤติกรรมที่มีอยู่เพื่อพัฒนาสังคมชุมชนและประเทศนะครับ ทีนี้นะครับ ถามว่าสังคมนะครับสังคมคืออะไรสังคมคือการที่เรามารวมกลุ่มกันเพื่อทำกิจกรรมถูกไหมก็คือคนที่มี รูปแบบแนวคิดคล้ายๆกันมีพฤติกรรมคล้ายๆกันมาอยู่ร่วมกันนะครับทำกิจกรรมเพื่อที่จะช่วยพัฒนาตนเองพัฒนาสังคมนะครับการที่เราเป็นธุรกิจที่ให้ความสำคัญกับสังคมและพฤติกรรมนั้นเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นการสร้าง ภาพลักษณ์เนาะสร้างภาพลักษณ์แล้วก็สร้างคุณภาพชีวิตของคนที่เขาไม่มีโอกาสหรือว่าเขายัง ขาดอะไรไปในชีวิตนะครับผู้ประกอบการทางด้านสังคมศาสตร์ก็จะเข้ามาช่วยทดแทนนะครับหรือว่าเข้ามาช่วยทำให้การทำกิจกรรมของ คนพวกนี้นะครับเขาสามารถทำได้ นะครับในระยะยาว ทีนี้นะครับผลที่เกิดขึ้นจากการดำเนินงานเนาะจะช่วยเพิ่มศักยภาพและความเป็นอยู่ของประชาชนให้ดีขึ้นกว่าเดิมอย่างที่อาจารย์บอกไปแล้วว่าถ้าเรานำเอาองค์ความรู้ทางด้านสังคมศาสตร์เช่นสมมุติว่าถ้าเราเป็นครูใช่ไหมเราเป็นครูเนี่ยครูก็จัดอยู่ในสายสังคมศาสตร์ถูกไหมครับเราเห็นปัญหาก็คือ นักเรียนเนี่ยนะครับมีปัญหาในเรื่องของการอ่านออกเขียนได้นะครับเราก็อาจจะพัฒนาเนาะพัฒนาเป็นนวัตกรรมหรือ จัดเป็นคอร์สในการติวนะครับหรือการสอนเพื่อเสริมสร้างความรู้นะครับเพื่อที่จะพัฒนาให้เด็กๆเนี่ยนะครับเขาสามารถที่จะอ่านออกเขียนได้และก็มีพัฒนาการเรียนรู้ที่รวดเร็วนะอันนี้ก็คือเป็นการช่วยยกระดับแล้วก็เพิ่มศักยภาพให้กับประชาชนนะครับ อันนี้จะขอยกตัวอย่างธุรกิจหนึ่งนะครับ เป็นธุรกิจคลาสสิกมากก็คือร้านกาแฟนะครับร้านกาแฟนี้ชื่อว่าร้านกาแฟ Root นะครับขออภัย Roots นะ Root เนี่ยเป็นร้านกาแฟนะครับที่ไม่เหมือนร้านกาแฟทั่วๆไปนะครับร้านกาแฟทั่วๆไปเนี่ยก็คือ คุณไปซื้อเมล็ดกาแฟมาคุณผลิตกาแฟ พวกเอสเปรสโซ่ลาเต้คาปูชิโน่อะไรต่างๆมอคค่าแล้วคุณก็จำหน่ายให้กับลูกค้าไปโดยคุณไม่รู้ว่าเมล็ดกาแฟที่คุณได้มาเนี่ยนะครับมันผ่านกระบวนการนะครับการผลิตอย่างไรบ้างนะคุณรู้ถึงความยากลำบากนะครับในการพัฒนา เมล็ดพันธุ์กาแฟหรือไม่นะครับ อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ผู้ประกอบการทั่วๆไปร้านกาแฟทั่วๆไปทำกันก็คือไปรับซื้อเมล็ดกาแฟมาแล้วก็เอามา blend มาชงขายใช่ไหมครับแต่ร้านกาแฟ Roots เนี่ยนะครับเป็นร้านกาแฟที่ มองว่าเมล็ดกาแฟ นะครับคือสินค้าของร้านก็จริงนะครับแต่ทีนี้ถ้าเมล็ดกาแฟไม่ดีกลิ่นไม่หอม taste หรือว่ารสชาติมันไม่อร่อยไม่ถูกปากลูกค้ามันก็จะส่งผลกระทบต่อการประกอบธุรกิจของร้านถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ Roots ก็เลยมองเห็นถึงความสำคัญของกระบวนการในการผลิตกาแฟตั้งแต่เป็นเมล็ดกาแฟที่เอามาผ่านกระบวนการในการเก็บเกี่ยวนะครับการตากนะครับการสีนะครับรวมถึงการคั่วต่างๆรวมถึงเนี่ยนะครับ Roots ก็ได้มีการช่วยนะครับเกษตรกรในการที่จะพัฒนา รสชาตินะครับพัฒนา สายพันธุ์นะครับหาสายพันธุ์ใหม่ๆมาให้เกษตรกรได้ลองปลูกนะครับและนะครับเมื่อเกษตรกรเนี่ยปลูกแล้วมีผลผลิตแล้วนะครับร้าน Roots เนี่ยนะครับก็จะ ไป รับนะครับรับเอาเมล็ดกาแฟตรงนี้นะครับไปจำหน่ายนะครับโดยการจำหน่ายนั้นเนี่ยนะครับก็จะมีการ ระบุไว้เลยนะครับว่าเมล็ดพันธุ์กาแฟนี้นะครับมาจากที่ไหน นะครับเช่น มาจากดอยสะเก็ดนะครับมาจากที่เชียงรายนะครับหรือมาจากแม่กำปองตรงนี้นะครับก็คือเขาจะเป็นการช่วยโปรโมทเนาะโปรโมท สินค้าหรือวัตถุดิบในท้องถิ่นให้เป็นที่รู้จักของคนโดยทั่วไป เห็นไหมครับว่าอันนี้ก็คือการทำธุรกิจที่นอกจากจะ ตัวองค์กรเองแล้วเนี่ยนะครับได้รับผลประโยชน์จากการจำหน่ายสินค้านะครับคนที่อยู่ในส่วนของต้นน้ำก็คือผู้ผลิตพวกเกษตรกรก็จะได้รับประโยชน์นะครับในเชิงขององค์ความรู้ในเชิงของกระบวนการในการพัฒนาเมล็ดกาแฟนะครับให้มันมีรสชาติที่ดีขึ้นถูกปากผู้บริโภคนะครับ อ๋อขออภัยฮะอีกอันหนึ่งนะครับประเด็นอีกอันหนึ่งที่จะขาดไม่ได้นะครับนอกจากลูกค้านะครับที่จะมาดื่มกาแฟแล้วนะครับร้าน Roots เนี่ยนะครับก็จะมีการสอนด้วยนะครับการสอนถึงวิธีการทำกาแฟ นะครับในเรื่องของการคัดเลือกนะครับว่าจะ ใช้กาแฟพันธุ์ไหนดีนะครับเพื่อให้คนที่มาเรียนรู้เนี่ยนะครับเขาได้รับองค์ความรู้นะครับเชิงลึกเกี่ยวกับ การชงกาแฟหรือว่าเมล็ดกาแฟนี้ไปด้วยนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับเป็นตัวอย่างของเกษตรกรที่มองว่าการที่ร้านกาแฟหรือผู้ผลิตหรือว่าเจ้าของร้านกาแฟรูทเนี่ยนะครับเข้ามาช่วยในการพัฒนากระบวนการทางด้านการทำ เมล็ดกาแฟตัวนี้มันช่วยยกระดับนะครับคุณภาพชีวิตของเขาให้ดีขึ้นได้นะครับคือจากเมื่อก่อนเนี่ยนะครับ คนมารับซื้อเมล็ดกาแฟเนาะมารับซื้อจ่ายตังค์แล้วก็ไปใช่ไหมครับไม่ได้สนใจหรอกว่า กาแฟเนี้ยนะครับมันจะทำอย่างไรให้มันขายดีขึ้นนะครับแต่รูทนะครับร้านรูทเนี่ยนะครับก็เข้ามาช่วยนะครับในการปรับปรุงกระบวนการในการตากในการเก็บในการคั่วต่างๆนะครับก็จะเป็นการช่วยทำให้ เกษตรกรนะครับมีรายได้ที่ดีขึ้นนะครับมีสินค้าที่มีคุณภาพนะครับแล้วก็จะช่วยยกระดับชีวิตของเขาให้ดีขึ้นด้วยอันนี้เป็นตัวอย่างของร้านกาแฟรูทนะครับ ทีนี้เรามาสู่ในประเด็นที่2นะครับก็คือลักษณะการดำเนินงานของผู้ประกอบการทางด้านสายสังคมศาสตร์นะครับ ลักษณะการดำเนินงานเนี่ยนะครับการประกอบธุรกิจนะครับทางด้านสังคมศาสตร์เนี่ยเราจะเน้นการทำกิจกรรมที่อยู่บนพื้นฐานของการดูแลสังคมนะครับ ก็คือว่า ธุรกิจของเราที่เราทำขึ้นมาเนี่ยนะครับนอกจากเราจะสร้างกำไร take profit ได้แล้วเนี่ยนะครับเราต้องไม่ทำลายเขาเรียกว่าไม่ก่อให้เกิดปัญหาสังคมนะครับ รายได้ที่เราได้มาเราต้องรู้จักการแบ่งปันไปสู่สังคมด้วยนะครับไม่ใช่ว่าได้รายได้มาโดยการเอาเปรียบสังคมอันนี้ก็ถือว่าเป็นลักษณะของการดำเนินงานที่มันไม่ได้คำนึงถึงหรือไม่ได้ให้ความสำคัญกับสังคมนะครับประเด็นที่2นะครับก็คือ การดำเนินงานเนี่ยนะครับจะเน้นในการเพิ่มองค์ความรู้เชิงพฤติกรรมการปรับพฤติกรรมหรือว่าการช่วยส่งเสริมนะครับพัฒนาพฤติกรรมของคนเนี่ยนะครับหรือของประชาชนให้มันดีขึ้นนะครับช่วยสร้างในเรื่องของมนุษยสัมพันธ์แก่บุคคลเพื่อให้คนเหล่านี้นะครับดำรงชีวิตได้อย่างยั่งยืน พูดถึงในเรื่องของมนุษยสัมพันธ์เนี่ยนะครับเราจะเห็นได้จากธุรกิจหนึ่งที่เราใช้กันอยู่ในทุกวันนี้ก็คือพวก Facebook Instagram Twitter ถูกไหมครับ บางคนอาจจะมองว่าธุรกิจพวกนี้มันเป็นธุรกิจสตาร์ทอัพมันต้องเป็นสายเทคโนโลยีสิใช่ครับมันคือการนำเอาเทคโนโลยีเข้ามาใช้ในการ ยกระดับหรือว่าใช้ในการ สร้างให้คนเกิดมนุษยสัมพันธ์ นะครับซึ่งถือว่าเป็นการนำเอาองค์ความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีมาร่วมกับเรื่องของ สายสังคมศาสตร์ก็คือการเน้นให้คนพบปะพูดคุยกันแบ่งปันประสบการณ์ซึ่งกันและกันนะครับเพื่อให้คนพวกนี้นะครับเขาสามารถดำรงชีวิตได้ แบบไม่โดดเดี่ยวนะครับและได้อย่างยั่งยืนนะอันนี้ก็คือเป็น เป็นลักษณะของการผสมผสานเนาะก็คือธุรกิจที่เอาเทคโนโลยีเข้ามาช่วยนะครับให้คนเกิดพฤติกรรมเกิดมนุษยสัมพันธ์ซึ่งกันและกันนะครับทีนี้การดำเนินงานของธุรกิจทางด้านสังคมศาสตร์เนี่ยนะครับเราจะต้องรักษาสมดุลของสิ่ง3สิ่งนะครับอันนี้คือ key เขาเรียกว่าเป็น keyword หลักๆเลยของการทำธุรกิจไม่ว่าจะเป็นธุรกิจสายไหนก็แล้วแต่แต่โดยเฉพาะสังคมศาสตร์เนี่ยนะครับสิ่ง3สิ่งนี้คือ1องค์กรนะครับ2สังคมและ3ผู้บริโภคนะครับ องค์กรสังคมผู้บริโภคคืออะไรนะครับอาจารย์จะยกตัวอย่างว่าถ้าสมมุติว่าองค์กรมีสินค้าหรือมีผลิตภัณฑ์ขึ้นมาเนี่ยนะครับ เนาะอันนี้คือองค์กรนะครับองค์กรก็จำเป็นที่จะต้องจำหน่ายสินค้าไปให้กับผู้บริโภคถูกไหมครับเพราะฉะนั้นในกระบวนการทางด้านการผลิตหรือว่าการคิดค้นสินค้าก็ต้องคิดค้นสินค้าหรือพัฒนาสินค้าให้มันมีคุณภาพที่ดีที่สุดไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพนะครับหรือไม่ส่งผลกระทบต่อรูปแบบการดำเนินชีวิตของผู้บริโภคอันนี้ก็คือการที่องค์กรนะครับให้ความสำคัญกับผู้บริโภค และเมื่อผู้บริโภคนะครับได้รับสินค้าก็จะรู้สึกถึงความประทับใจหรือความผูกพันกับองค์กรว่าองค์กรเนี่ยใส่ใจและให้ความสำคัญกับผู้บริโภคนะครับองค์กรอยู่ได้ผู้บริโภคก็อยู่ได้นะครับอันนี้ก็คือประเด็นระหว่างองค์กรกับผู้บริโภคและองค์กรกับสังคมล่ะนะครับอย่างที่อาจารย์ยกตัวอย่างตะกี้นี้ไปว่าธุรกิจเนี่ยเวลาทำธุรกิจมาแล้วได้รายได้มาแล้วก็ไม่ควรที่จะเก็บรายได้ไว้กับองค์กรนะครับเพื่อจ่ายให้กับนักลงทุนอย่างเดียวก็ต้องมีการแบ่งสรรปันส่วนจ่ายเพื่อทำกิจกรรมทางด้านสังคมบ้างถูกไหมครับอย่างช่วงนี้นะครับ มันมีปัญหาเรื่องของน้ำท่วมบางองค์กรนะครับก็มีการบริจาคสิ่งของใช่ไหมบริจาคสิ่งของมอบเงินช่วยเหลือชาวบ้านที่เขาประสบปัญหาเรื่องของอุทกภัยต่างๆนะครับก็คือถือว่าเป็นการทำกิจกรรมเพื่อดูแลสังคมช่วยเหลือสังคมทีนี้นะครับและองค์กรได้อะไรจากสังคมล่ะนะครับเมื่อองค์กรให้สังคมสังคมก็ต้องมีสิ่งที่ตอบกลับให้นะครับก็คือในเรื่องของการ ส่งเสริมสนับสนุนนะครับและก็ช่วยเหลือ อีกทั้งเนี่ยนะครับจะช่วยในเรื่องของการ รักษาภาพลักษณ์ขององค์กรช่วยสร้างภาพลักษณ์ให้กับองค์กรได้อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่สังคมมีให้กับองค์กรทีนี้แล้วสังคมกับผู้บริโภคล่ะนะครับผู้บริโภคเนี่ยถ้าเรามองเนี่ยเราจะมองในเชิงของปัจเจกปัจเจกก็คือในระดับบุคคลถูกไหมครับแต่ถ้าเป็นสังคมเนี่ยเราจะมองในเชิงของการรวมหมู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับสังคมกับผู้บริโภคเนี่ยมันคือสิ่งที่จำเป็นจะต้องอยู่ด้วยกันนะครับ ผู้บริโภคก็ ไม่เอาเปรียบสังคมนะครับ สังคมก็ ต้องรู้จักการแบ่งปันนะครับไม่ว่าจะเป็นองค์ความรู้ต่างๆนะครับเช่นสถาบันทางด้านการศึกษาเนี่ยจัดเป็นประเด็นจัดเป็นองค์กรทางด้านสังคมถูกไหมครับก็มีการแบ่งปันความรู้ให้กับผู้บริโภคให้ผู้บริโภคเนี่ยครับรู้เท่าทันต่อ อันตรายของสินค้าหรือว่าช่วยพัฒนาหรือยกระดับความรู้ของผู้บริโภคเนี่ยนะครับให้เขา มีความ เข้าใจนะครับในรายละเอียดของผลิตภัณฑ์หรือว่าการดำรงชีวิตอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่องค์กรจำเป็นที่ต้องรักษาสมดุลของทั้ง3สิ่งนี้นะครับทีนี้ในส่วนของประเด็นสุดท้ายก็คือเรื่องของจริยธรรมนะครับอย่างที่อาจารย์บอกแล้วว่าการทำธุรกิจนอกจากกำไรที่เราจะต้องได้แล้วเราต้องคำนึงถึงจริยธรรมด้วยจริยธรรมเราคำนึงถึงอะไรบ้างนะครับในเรื่องของสุขภาพชีวิตจิตใจของผู้บริโภคนะครับคือสิ่งสำคัญถ้าสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยไปมีอันตรายต่อสุขภาพนะครับหรือทำให้ ชีวิตจิตใจของคนเนี่ยนะครับมันเกิดความ หย่อนยานนะครับหรือว่าความไม่สบายใจอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ผิดจริยธรรมนะครับไม่เอาเปรียบพันธมิตรทางการค้าคำว่าพันธมิตรทางการค้าเนี่ยก็คือคู่ค้าที่องค์กรธุรกิจทำด้วยนะครับอย่างเมื่อกี้เนี่ยนะครับ ก็คือ ผู้ผลิตกาแฟถูกปะร้านรูทใช่ไหมครับเขาไปช่วยนะครับเกษตรกรในการพัฒนาในการรับซื้อเมล็ดพันธุ์ต่างๆก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือนะครับไม่เอาเปรียบเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่ามันจะมีบางธุรกิจนะที่แบบว่าพยายาม ลดต้นทุนของตัวเองอ่ะด้วยการไปกดราคานะกดราคาเมล็ดกาแฟของเกษตรกรเกษตรกรก็ ส่วนต่างกำไรน้อยนะครับเขาไม่สามารถที่จะอยู่ได้ นะ มันเคยมีกรณีนะครับว่า คนเนี่ยนะครับเปลี่ยนไปผลิตพืชอย่างอื่นอันเนื่องมาจากว่าราคาของสินค้าเกษตรเนี่ยนะครับมันถูก กดราคาจากพ่อค้าคนกลางอันนี้เป็นถือว่าเป็นการทำธุรกิจที่เอาเปรียบ พันธมิตรทางการค้ามากๆเลยและถ้ามองภาพเป็นอนาคตเนี่ยองค์กรที่ไปเอาเปรียบพันธมิตรทางการค้าส่วนใหญ่อยู่ไม่ค่อยได้นะครับเพราะว่าไม่มีใครที่จะคอย support วัตถุดิบต่างๆให้นะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่คนที่เป็นผู้ประกอบการต้องให้ความสำคัญก็คือต้องไม่เอาเปรียบพันธมิตรทางการค้าและประเด็นสุดท้ายนะครับคนเป็นผู้ประกอบการต้องหมั่นเรียนรู้เพิ่มเติม และเข้าใจความต้องการเชิงลึกของผู้บริโภค หมายความว่าอะไรครับ การจะออกสินค้าหรือดีไซน์สินค้ามาสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับ คุณต้องเข้าใจความต้องการของผู้บริโภคว่าผู้บริโภคต้องการอะไรกันแน่นะครับ และดีไซน์สินค้านะครับ ให้มันเหมาะสมกับพฤติกรรมของคนนะครับ เหมาะสมกับสุขภาพ ร่างกายนะครับ ความต้องการของคน อันนี้คือสิ่งที่เป็นประเด็นจริยธรรมของผู้ประกอบการทางด้านสายสังคมศาสตร์นะครับ